สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฟรมฟางโฟมมี่
กิ๊บมันเล็กเกินไปลูกมันติดไม่ได้ เอาต้องเอาใหญ่ใหญ่
แบบนี้เหรอ
นี่ ที่เส้นผมอ่ะ ที่เราเปียขึ้นมาแล้วมันจะเป็นสีสีนะ อ๋อ อันนี้แพ็คเท่าไหร่ เอานี้ไปอันหนึ่ง เอาเป็นสีสี แม่เอาอันนี้อันหนึ่งว่าแม่เอาอันนี้อันหนึ่ง
นี่
อันไหนคะ อันไหนคะ อ๋อ ถ้าเราใส่มันจะ ถ้าเรามัด เออ ได้ได้ แล้วเราก็ไปติดตรงนี้ แล้วก็เปียผมสองข้างไง คู่กันอ่ะ เออ เอาสีม่วงสอง ชมพูสอง ให้มันเป็นคู่กันนะคะ เราต้องไปเปียผสม ผสมอะไรกับ
ม่วง
เออ อ่า อ่า ม่วง
อ่าเดี๋ยวยายออกให้
อ่ายายเอาออกให้ลูก
ม่วงสองเส้นเนาะ
ม่วงสองเส้น แล้วเอาสีไหนคู่กันอีก
คะ
ค่ะ อ่า ของฟางอันไหนลูก ฟางเอาไหน อ๋อ โอเค
อ่าน
เอาไปข้างหน้าสิมีอะไรอีก มีอะไร พอแล้วใช่ไหมคะลูก พอแล้วเนาะ ที่มัดผม เอาเส้นเล็กๆไปไปด้วยไหม หืม
ไม่
ฮะ เอาเส้นใหญ่ๆอย่างเดียวเหรอ
ไม่ ใช่
หืม
ใช่
เอาเล็กๆนี่ไปมัดผมไหม
ไม่
โรมี หันมาหน่อย สีมาค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีสีอะไรบ้าง
มีสีชมพูอ่อนค่ะแล้วก็
แล้วก็สีม่วง
สีม่วง
แล้วแล้วเวลา แล้วเวลาเราจะมัดผมอะคะ เราจะมัดผมยังไง
ไม่เราคือติดไปตรงนี้เลย เพราะว่า
ลองแกะดูสิ
โอเคค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมีที่แกะมาให้ แล้วก็แกะลงไปเลย อ่ะ โอ้
เราจะใส่แบบสองสีนะคะ สีม่วงกับสีชมพูคู่กันใช่ไหมคะ
โอ้โห โอ้
ใช่ไหม
เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ผมนุ่ม
อืม แล้วติดบนหัวแบบนี้ นี่ อันนี้แบบดึงง่ายๆเลยใช่ไหม
ๆใช่เป็นแบบ
ดึงง่ายไหมคะ
มันก็จะไม่ค่อยดึงง่าย เพราะว่ามัน
ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมา อึ๊บ เออ นั่นแหละมันเหมือนหวีอะ
ว้าย
เหมือนหวี อืม แล้วเราเวลาเราเปียผมนะคะ ทุกคน
แล้วก็จะติดไปตรงนี้
เราก็จะติดตรงนี้ เออ เราติดตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เปียขึ้นไปค่ะ อ่ะ เอียงเอียงผมผมให้เพื่อนๆดูก่อน เออ แบบนี้แหละ เราจะใส่สองสีนะ เราเอาสีชมพูคู่กันแบบนี้ ชมพูกับม่วงคู่กันนะคะทุกคน
โอ้เอาม่วงม่วง
ฮะ
เอาม่วงๆคู่กันไหมคะ
ม่วง ม่วง ก็ต้องเอาฝั่งหนึ่งม่วงอีกฝั่งหนึ่งชมพูเหรอ
เออไม่ค่ะ เอาเท่ากันมันจะได้เหมือนกันแล้วมันจะได้สวย
อ๋อ โอเค นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปซื้อที่มัดผมมาค่ะ ทุกคนเป็นหลากสีมากๆเลย เพราะที่บ้านหมดนะคะ
ใช่
หลังจากที่เราไปตะลุยซื้อของจบภารกิจวันนี้นะคะ ก็เตรียมชุดเรียบร้อยนะคะ
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ สวย มันก็จะบลอนด์แบบนี้เลย ถ้าอยากจะให้มันเรียบนะคะ ก็แบบติด ที่อันนั้นอะที่ทำทรงผมให้มันบลอนด์แล้วเราก็มาแทบแทบแทบ
อืม นี่นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เฟรมฟางโฟมมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย